หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมา รีวิวค่ะ ก็จะมีหนังสือ ดูสีคำศัพท์
คำศัพท์ คำศัพท์ตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เริ่มที่ one
One
one หนึ่ง
one หนึ่ง
ต่อไป
two สอง
ต่อไป
three สามสี่
ใช่ค่ะ three สาม
three สาม
ต่อไป
four สี่
ใช่แล้ว ต่อไป
five ห้า
ต่อไป
six หก
six หกต่อไป
seven เจ็ด
ต่อไป
eight แปด
อ๋อต่อไป
nine เก้า
ต่อไป
ten 10
เย้ ครบยังคะ
ครบแล้ว
Good night ทุกคนก่อน
Good night บ๊ายบาย
มองกล้องด้วย